สวัสดีค่ะ ช่องอัมพร Iceland Channel นะคะ จะมาทำวิดีโอคลิปร้านดอกไม้นะคะ เราจะไปหาดูดอกไม้สวยๆ งามๆ หาซื้อดอกไม้นะคะ ตามไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะช้อปปิ้งร้านดอกไม้ค่ะ ร้านสวยๆค่ะนะคะ ราคา 4,000 โครนของไอซ์แลนด์ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆ ซื้อดอกไม้ Vad kostar henne? อันนี้ต้นก็2,900 สีสวยมากเลยค่ะ 2,900 โครนาของไอซ์แลนด์นะคะ อันนี้ราคา 2,500 โครน 2,580 โครนไอซ์แลนด์นะคะ ดอกไม้ ต้นดอกไม้ ถ้าใครอยากมาซื้อนะคะ ดอกไม้สวยๆ งามๆ ค่ะ ราคาไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ ร้านดอกไม้ค่ะ ดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบ มีดอกกุหลาบด้วย ดอกกุหลาบเขาราคาสัก 2,900 เองนะคะ ดอกกุหลาบช่อหนึ่ง ซื้อไปปลูก ซื้อดอกไม้ไปปลูกนะคะ ราคา 2,590 โครน iceland นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ต้นอะไรเนาะเนี่ย 900 อันนี้ก็งามนะคะ มีกล้วยไม้ค่ะ กล้วยไม้ ต้นกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้สวยงามมากนะคะ ราคา 3,350 โครน iceland นะคะ ต้นไม้ทุกชนิด ดอกไม้ทุกชนิด ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ นี่ต้นไม้ 1,300 ต้นไม้งามๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นนี้ก็สวย ดอกไม้งามๆนะคะ ดอกไม้